พวกเขาไม่ว่าจะคุณธรรมไหนหรือความรู้สึกใดก็ตามเราก็ปลุกเรียกพวกเขาและไม่ว่างานรับใช้อะไรก็ตามที่พวกเขาต้องทำมันก็จะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเกิดขึ้นบาบาเองก็เฝ้าแต่บอกกับเราถึงสิ่งที่ลึกซึ้งและ ความรู้ที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อนและดังนั้นหากเธอเรานั้นต้องการที่จะไปถึงยอดเขาไปจากเส้นทางไหนก็ตามเราก็บอกเราก็ยังสามารถไปถึงมันได้ผู้คนบอกว่านะหนนไปไปหนทางไหนก็ตามไปหนทางบัคตีอะไรก็ตามเธอก็จะสามารถไปถึงมันแต่ว่าพูดไว้วันนี้ไม่มันไม่เป็นแบบนั้น มันมีหนทางเดียวเท่านั้นเป็นการแนะนำพ่อผู้เดียวเท่านั้นสำหรับเราด้วยเราเองก็ต้องให้ความใส่ใจในการทำงานรับใช้นี้ที่เราจะสามารถให้การแนะนำของบาบาได้เช่นที่ว่าพวกเขาจะสามารถเข้าใจได้ว่ามันมีหนทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการคำชุนเดียวพลกระกำลังเดียวทำนองเดียวกันบาบาเองก็พูดว่ามันมีการแนะนำเดียวเท่านั้นของพ่อและมีเส้นทางเดียวเท่านั้นเช so, ่นที่พระเจ้าคือหนึ่งเดียวทำนองเดียวกัน ผู้คนเองก็เชื่อว่ามีหนทางเดียวเมื่อเราเข้าใจสิ่งนั้นถึงที่สุดแล้วก็จะมีการแนะนำเดียวเท่านั้นของพ่อและมีพ่อผู้เดียวเท่านั้น บ่าวบอกว่าเจตีวันที่10กันยายนและบ่าวบอกว่าวันนี้ว่าเมื่อให้กระจายสิ่งนั้นออกไปว่ามีเพียงความรู้นี้ กระจายเสียงออกไปว่า,วามีความรู้ที่แท้จริง,ง,งเดียวเท่านั้นมีหนทางเดียวเท่านั้นแล้วดวงวิญญาณทั้งหมดก็จะได้รับการค้ำจุนภายใต้ธง,งของการเปิดเผยเมื่อบาบาบอกว่า <mass ive> There the introduction the father. one one is only of มีการแนะนำเดียวเท่านั้นของพ่อเดียวแล้วก็มีหนทางเดียว There is only one path and this knowledge is also true และความรู้นี้ก็เป็นความรู้ที่จริงแท้ Then spread the wave of this knowledge of the t แล้วให้กระจายคลื่น ของการแนะนำนี้ออกไปทุกดวงวิญญาณจะรับการคำจุน <the> จากพ่อ <So> now, ดังนั้นในตอนนี้ all the ในทุกทิศทาง ผู้คนนั้นน่ะตกภายใต้อิทธิพลของบัคตีอย่างมากบางคนอาจจะบูชากาเนชบางคนก็รามและด้วยการที่ไม่รู้ว่ามีพระเจ้าเดียวพวกเขาจึงกลับใบบูชาทุกคนไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามหรืออาจจะเป็นเดวีบางคนนั้นน่ะก็บูชาธรรมชาติด้วย มันเป็นเหมือนกับพวกเขานั้นกำลังบูชากิ่งก้านสาขาแต่มันเล็ดนั้นคือหนึ่งเดียวพวกเขาไม่ได้รดน้ำเมล็ดแต่กลับไปรดน้ำกิ่งก้านรดน้ำใบไม้บางทีบางคนก็ชอบรดน้ำต้นไม้ แต่ว่าเวลาที่ลดน้าเนี่ยเพราะเขาไม่ได้ลดน้าที่ที่รากค่ะไอเดียคือต้องรดน้ําที่รากเพราะว่าด้วยการรดน้ําที่รากมันก็จะไปถึงแต่ละใบแต่หากว่าเรารดที่ใบไม้มันอาจจะลงไปถึงถึงเอ่อถึงถึงถึงรากก็จริงแต่ไม่ใช่ตลอดเวลามาบาจึงเตือนเรานะคะมีหนทางเดียวเท่านั้น มีการแนะนำเดียวเท่านั้นของพ่อมีเส้นทางเดียวและเมื่อเราให้ความรู้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นกูรูที่ยิ่งใหญ่หรือใครก็ตามบาบาบอกว่าในตอนนี้ขอให้กระจายคลื่นนี้ออกไปว่ามีเพียงหนทางเดียวมีการแนะนำพ่อผู้เดียว และนั่นเองก็คือผ่านความรู้นี้โดยตรงพวกเขาก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางของตนเองและสามารถที่จะบรรลุถ,ถึงการหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิตให้ความใส่ใจนี้ขณะที่กำลังทำงานรับใช้เราก็จะสามารถไปถึงสิ่งนั้นได้ค่ะอมชันตี อยู่ในการจดจำและลึกถึงบาบาเลยนะ